So me hop up. Dishto wasi basan.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง nammieyummy อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพามาทำ quest หลักคือ Bread Winner นะคะ เป็น quest เกี่ยวกับการสอนซิมทำอาหารนะคะ เริ่มแรกนะคะ มันบอกให้เรา Watch Sim Chef on TV นะคะ แล้วก็ กดไปที่ทีวี คือทีวีน้อย เด็กน้อยมากเลย แล้วก็กดไปเลยค่ะ Watch Sim Chef ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็ให้ซิมมา นี่ ตอนนี้นะคะเราก็ เก็บ Daily Reward ของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้มันก็จะ คูลดาวน์ทุกๆ 20 ชั่วโมง แล้วก็เก็บไป มันก็จะให้เป็น Simoleon นะคะ Simoleon ก็คล้ายๆกับเงินนะคะ แต่ก็เป็นเงินในเกม ตอนนี้นะคะเราก็รอให้ซิมนะคะ ดูทีวีเสร็จนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วเนาะ ก็คือให้ซิมมันดูทีวีนะคะ เกี่ยวกับรายการเชฟอะนะ แต่ในทีวีนี่ก็คือไม่ใช่เลยนะ ผ่านแล้ว เราไปภารกิจต่อไปกันเลยค่ะ Cook bacon and eggs on stove อ๋อ ใช่ จะบอกว่า คือน้ำนะคะ ก็ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซื้อเตาอบมาแล้ว ซึ่ง หลังจากที่ว่าซิมมันดูทีวีเสร็จนะคะ คำสั่งนะคะ มันจะให้เราซื้อเตาอบ เตาอบก็ซื้อได้ใน store เลยนะคะ อยู่ในหมวด น่าจะ kitchen ค่ะ นี่เนาะ นี่ kitchen แล้วมันก็จะให้นะ ไอตัว 100 บาทอะ ฟรี 1 อัน แล้วเราก็วางที่ไหนก็ได้ แต่น้ำเอามาวางในห้องครัวของบ้านนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราจะทำภารกิจต่อไปนะคะ ภารกิจต่อไปก็คือ cook bacon and egg on stove ก็คือทำอาหารคือเบคอนและไข่นะคะ ที่เตาอบ แล้วก็ให้ซิมผู้หญิง ให้ซิมตัวไหนก็ได้ค่ะ มาทำอาหารนะคะ ก็คือกดไปที่เตาอบ แล้วก็เลือกไปที่ cooking นะคะ cooking เสร็จแล้ว เราก็กดไปที่ bacon and eggs นะคะ ซึ่งใช้เวลาในการทำ 5 นาทีเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกภารกิจนี้เสร็จแล้วมันก็จะให้มีให้เราทำอาหารไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลเวล 6 เลย เดี๋ยวน้ำจะอธิบายให้ฟังทีหลังเนาะ ตอนนี้เราก็กดทำ bacon and eggs เลยค่ะ ก็ให้ซิมเดินมา ซิมก็จะเป็นคนทำอาหารนะ ใช้ได้ แหลมเลย <laughs> เหยาะเกลือหน่อย คน คนละชิม พูดถึงห้องครัวไม่มีไฟเลย เรามาติดไฟให้มันหน่อยดีกว่า เอาไฟราคาไม่แพงมากแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะจนๆหน่อยๆ โอเค ติดไฟให้หน่อย เราจะทำอาหารท่ามกลางความมืดได้ยังไง สว่างขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ เปิดไฟ เปิดไฟแม่นทุกห้อง เพราะว่ามันมืดแล้วเราต้องเปิดไฟ เวลานี้เป็นเวลากลางดึกแล้ว ห้องน้ำก็ต้องติดด้วย เราต้องซื้อโคมไฟ เอาแค่ 120 ซูเมริออนพอ พูดผิด จึ๊บ ติดไฟในห้องน้ำด้วย เราจะเข้าห้องน้ำแบบมืดๆได้ยังไง ไฟบางตัวนะคะ มันจะมีเปิดออโต้ด้วยนะ คือแบบว่าถ้าคนเดินผ่านมันก็จะออโต้ของมันเอง อ๋อ นี่ไง make auto light ถ้าเรากดเนี้ย ถ้าไม่มีคนอยู่อ่ะ มันก็จะปิด แต่เวลาที่มีคนเดินผ่านอ่ะ มันก็จะเปิดไฟโดยอัตโนมัติ เนี่ยค่ะ อารมณ์เหมือนแบบประหยัดค่าไฟอะไรแบบเนี้ย นี่เราก็ปิด ปิดแล้วก็เปิดแบบเปิดตลอดเวลาแล้วกัน เพราะว่าน่าจะได้ทำภารกิจยาวๆเลย โอเค ตอนนี้เราก็รอนะคะ เดี๋ยวเราให้เยดำนะคะ มายืนให้กำลังใจเราดีกว่า แฟนคะ มายืนให้กำลังใจเหรอคะ อย่ายืนเฉยๆสิคะ ช่วยทำด้วย ถึงกับปาดขี้มูกเลย ระหว่างยืนรอไปอาบน้ำดีกว่า อาจจะได้ทานข้าว อาบน้ำให้ชื่นใจ ระหว่างที่รอแฟนผมนะครับ ทำกับข้าว ซืด อร่อย ใช้ได้ ใช้ได้ มื้อนี้ ใส่ไส้เดือนไป 50 ตัว อร่อย <laughs> อาบน้ำ ตอนนี้นะ ค่าสถานะของซิมเรานะ ดูจาก มุมซ้ายล่างเห็นไหมว่ามันจะแดงแดงแดงเยอะมาก ที่บอกไปตั้งแต่ part ที่แล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่ามันแดงอ่ะ ให้เราอ่ะรีบทำพวก ภารกิจอ่ะ พูดว่ายังไง รีบทำการดำเนินชีวิตต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นเนี่ย เข้าห้องน้ำนะ ก็จะเกี่ยวกับ ไอ้รูปโถส้วมอ่ะ เห็นไหม มันก็จะขึ้น มา จนเต็มเป็นสีเขียวก็คือว่าโอเคแล้ว ก็จะมีอะไรอีกอ่ะ ถ้าสมมติคุยโทรศัพท์ใช่ไหม กดคุยโทรศัพท์ 30 วิ เนี่ย ไอ้รูปการสนทนามันก็จะขึ้นมา อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ว่างนะครับ พอดีผมมีนัดทานข้าวกับแฟน โทษที ไว้คราวหน้าเจอกันนะครับผม ฮะ อะไรนะ โอ้ย แค่นี้เอง เรื่องแค่นี้ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเหรอฮะ ฮะ โอ้ย พูดมากจริงๆ แค่นี้แหละ เมียฉันรออยู่ โอเคนะ บาย อันนี้นะคะ ก็คือเจ้านายโทรมานะ เราต้อง อยู่กับแฟนนะคะ ค่ำคืนนี้เราจะมาดินเนอร์ด้วยกัน ว่าแต่ว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ เฟงซงอ่ะ โอ้ ปวดหลัง เมื่อไหร่กูจะทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวผมหิวจะไส้กิ่วแล้วเนี่ย โอ้ย ถ้ารีบมากก็มาทำเองเลยไป โถ พูดแค่นี้เองมาทำเป็นงอน ปะโถ ถ้าผมทำเป็นนะ ผมก็คงไม่ง้อคุณแล้วแหละ ไปดีกว่า เฮ้ย ทำอะไรรอดีนะ ตอนนี้นะคะ ซิมผู้หญิงนะคะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 20 วินะ ก็จะทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ยืนโง่ๆรอแล้วกัน ยืนที่โต๊ะอาหาร รอคุณผู้หญิงนะคะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ฉันปรุงมานานแล้วนะ กับข้าวฉันก็ยืนอยู่แต่ที่เดิม น่าจะได้ที่แล้วแหละ เปิดปิดไฟอย่างนี้แหละ ไม่เปลืองค่าไฟหรือไง โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย ทีนี้เราก็กด โอเค ผ่านภารกิจแล้วนะคะ ก็คือทำเบคอนกับไข่นะคะ ต่อไป ภารกิจต่อไป eat bacon and egg นะคะ ก็คือให้เรานะคะ กดกินเบคอน and egg นะคะ ที่ตัวน้ำมี่มันทำไว้นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ quest รองเนาะตัวนี้ เราเข้า quest หลักกันก่อน ภารกิจของเขาก็คืออะไรนะ eat bacon and egg นะคะ ก็คือ ให้เรานะคะกดไปที่ตัวจานนะ แล้วก็ grab a plate นะคะ grab a plate จริงๆอ่ะ เรากด call to meal ก็ได้นะ มันจะเรียกซิมทั้งหมดอ่ะ ที่อยู่ในบ้านอ่ะ มาหยิบ จนกว่าจานอ่ะจะหมด จนกว่าอาหารที่มันมีอยู่จะหมด แล้วก็เรียกซิมอีกตัวหนึ่งมา มันก็จะหยิบไปรับประทานที่โต๊ะ มันจะเดินมารับประทานเองนะ บางทีมันก็จะไปยืนกินโง่ๆอยู่หลังบ้านอะไรอย่างงี้ก็มี โอเค ทีนี้เราก็รอประมาณ10นาที งั้นเราก็ เดี๋ยวเรากอไปถึงตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ไปกันภารกิจต่อไปเลยนะคะ เรียบร้อย ภารกิจต่อไปนะคะ Wash the dishes แปลว่าล้างจาน ล้างจานต้องเป็นหน้าที่ใครก็รู้ๆกันอยู่ ใครเป็นคนทำอาหารก็ไม่ต้องล้างจานไงคะ โอ้ แสดงว่าผมต้องเป็นคนล้างจานใช่ไหม ก็ใช่น่ะสิ ไปละเดินหนีดีกว่า โอเค งั้นเรามาล้างจานกันดีกว่า ล้างจานที่อ่าง โอเค Search a bookshelf นะคะ Search bookshelf ก็คือเราต้องกดไปที่ชั้นวางหนังสือเนาะ เรากดไปที่ชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ Search bookcase นะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 42 นาที โอเค ทีนี้เป็นตัวของน้ำมี่นะคะ มาทำภารกิจแทนเนาะ ตอนนี้นะคะ มันอาจจะใช้เวลานานไปหน่อยตั้ง2ชั่วโมงเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ น้ำนะคะ ขออนุญาตนะคะ กดใช้เพชรนะคะ สีเหลืองนี้ 2 เม็ดเนาะ อนาคตเราก็ค่อยไปสะสม เพื่อความรวดเร็วเนาะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป buy a toaster นะคะ คือ ซื้อเครื่องปิ้งขนมปังค่ะ เราจะสามารถซื้อเครื่องปิ้งขนมปังได้ในหมวด Kitchen นะคะ หมวด Kitchen แล้วเราก็ซื้อนี่นะคะ Shocking Toaster นะคะ มันมีให้ซื้ออยู่อันเดียว เราก็กดซื้อไปเลย โอเค แล้วเราก็วางนะคะ วางไว้ในห้องครัวนี่แหละ 750 ซิโมลิออนนะคะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ภารกิจต่อไป Cook cheese and tomato on toast โอเค มันบอกให้เราทำอาหารนะคะ นั้นเราก็ใช้ตัวผู้หญิงนะคะ แล้วก็ใช้ตัวน้ำมี่น้ำมี่ยัมมี่นะคะ ทำอาหารต่อ เพื่อที่ว่ามันจะได้สะสมเป็นความชำนาญเนาะในการทำอาหาร แล้วก็จะได้ทำในเมนูต่อไปเรื่อยๆ Tomato and cheese โอเค อันนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีพอดี เราก็มารอให้ซิมนะคะ ทำภารกิจเสร็จ โอเค ตอนนี้นะคะ ตัวน้ำมี่ยัมมี่ของเรานะคะ ก็เหมือนเลเวลปลดล็อกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ จากเลเวล1นะ กลายเป็นเลเวล2 อันนี้คือเขาเรียกว่าทักษะงานอดิเรกนะคะ ก็คือทักษะงานอดิเรกทำอาหาร ตอนนี้มันก็ได้เป็นรางวัลมา โอ้ เจอซิมตัวนี้มันก็เรียกร้องให้เรามากดมาละ อาหารเสร็จแล้วจ้า มากดได้เลยจ้า แล้วก็กดไปเลย เสร็จเรียบร้อย ต่อไป eat cheese and tomato toast แล้วก็กด โอ้โห วางกับพื้นเลยนะ เอาเคาน์เตอร์ก็แล้วกันนี่ เคาน์เตอร์ราคาถูกๆ เอาไว้ให้ซิมมันวางอาหารนะคะ เพราะไม่งั้นอ่ะ ถ้าไม่มีโต๊ะวางให้มันอ่ะ มันจะเอาวางกับพื้นเลย เราก็ย้าย เราสามารถย้ายได้ ย้ายอาหารที่ซิมทำอ่ะ แต่ไม่สามารถทิ้งได้เนาะ แต่ถ้าเป็นสิ่งของอ่ะ เนี่ย พวกสิ่งของอ่ะ มันสามารถขายได้ เห็นไหมคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นวงกลมสีแดงๆ ที่เขียนว่า 25 ซิมลิออนนะคะ มันคือสามารถขายได้ แต่ถ้าเป็นอาหารอ่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ ไปในที่ที่สามารถวางได้ แต่ไม่สามารถขายหรือว่าไม่สามารถทิ้งได้เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ grab a plate ไว้นะคะ ก็คือหยิบจานไปรับประทานอาหาร ทีนี้เราก็มานั่งรอซิมกินข้าวนะคะ อีก 10 นาที ระหว่างนี้เราก็จะให้ไอซิมผู้ชายนะคะ มันทำภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะได้ฆ่าเวลาเนาะตอนนี้นะคะ ซิมของเราก็กำลังจะกินข้าวเสร็จแล้ว ก็คือเวลาจริงอ่ะ มันใช้เวลา 10 นาทีในความเป็นจริงเลยนะ เราอาจจะไปหาอะไรทำแล้วก็ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ มันเป็นเกมที่แบบว่าเล่นได้เรื่อยๆ บางทีอ่ะมันก็จะให้เราทำแบบบางภารกิจอ่ะ แบบเป็น 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงยังมีเลยนะคะ ก็คือเราทำไว้แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้มันเป็นเกมที่แบบเล่นเรื่อยๆ แต่มันจะสนุกตรงแบบพวกสร้างบ้านอะไรแบบนี้แหละ โอเค เสร็จภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป invite a sim over นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ภารกิจที่แล้วอ่ะ invite a sim over คือจริงๆแล้วภารกิจนี้นะคะ invite a sim over นะ ก็คือมันเป็นการเรียกให้ซิมอีกตัวหนึ่งอ่ะมาบ้านถ้าสมมติว่าตอนที่คุณผู้ชมนะคะ เล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่ในบ้านนี้ แล้วมันมีซิมอยู่ตัวเดียวอ่ะ ก็คือจะให้ผ่านภารกิจเนี่ย invite a sim over ก็คือให้เรียกไอซิมอีกตัวหนึ่งอ่ะ ให้มาบ้านนี้ เข้าใจเนาะ ไม่งงเนาะ โอเค งั้นเราไปภารกิจต่อไปเลยค่ะ คุกเบอร์เกอร์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทำเบอร์เกอร์ได้แล้วแล้วก็ใช้เครื่องปิ้งขนมปังนี่แหละค่ะ ก็กด cooking แล้วเราก็สามารถทำเบอร์เกอร์ได้ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 20 นาที อันนี้น้ำก็จะขอใช้เพชรนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการร่นเวลาลง และก็เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเค ผ่านภารกิจแล้วนะคะ ซิมมันก็จะเรียกให้เรานะคะ ไม่หยิบอาหาร เดี๋ยวมันจะเอาข้าววางที่พื้นอีก เราต้องตั้งเคาน์เตอร์ไว้ให้มันอีก1อัน ตั้งไม่ได้เพราะมีโคมไฟ โอเค ทีนี้ซิมมันก็จะไม่ได้ไม่ มันจะได้ไม่วางอาหารไว้ที่พื้นอีกนะคะ แล้วก็กดไปเลย ปึ๊บ มันก็จะมาวาง ที่เคาน์เตอร์ ภารกิจต่อไป Call to Meal นะคะ นี่เราก็ได้ของรางวัลมาอีกด้วย มันเป็นแบบของรางวัลเอาไว้ปลดล็อกอาชีพงานอดิเรกทำอาหารนะคะ ตัวนี้ นี่มันก็ให้เรามาแล้ว เราก็ถ้าเราทำอาหารไปเรื่อยๆนะคะ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆว่าเราจะได้อะไร บางอย่างเราก็จะได้ซ้ำอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านภารกิจ แล้วมันก็จะขึ้นให้ว่าเราจะได้ของรางวัลอะไร นี่คะ เราก็กดไปที่อาหารนะคะ กดไปที่อันไหนก็ได้ ที่มันวางอยู่บนโต๊ะเนาะ แล้วก็ กดเบอร์เกอร์แล้วกัน แล้วก็กด call to meal นะคะ แล้วซิมทุกตัวนะคะ มันก็จะมากินอาหาร วิมีคนไม่ได้ล้างจานด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าในอาหารนะมันมีกี่จาน อาหารมันมี3จาน4จานนะ แล้วเรากด call to meal นะคะ ซิมทุกตัวที่อยู่ในบ้านนะ มันก็จะพร้อมใจกันมาหยิบ แล้วก็กินอาหารเอง อันนี้นะคะ มันก็ให้เราผ่านภารกิจแล้ว ภารกิจต่อไป Rest your eyes on a couch ก็คือให้เรานะ พักสายตานะคะ บนโซฟา ถ้างั้นมันให้เราผ่านแล้ว เราก็กดยกเลิกได้ การกดยกเลิกนะคะ เราก็กดไปที่ กากบาทนะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นสีเขียวอะค่ะ แล้วก็กดกากบาท มันก็จะถามว่า จะกดยกเลิกหรอ เราจะไม่ได้รับเงินหรือ XP อะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา cancel ไอ ที่มันทำอยู่เนาะ ที่ว่ามันกำลังกระทำอยู่ แล้วก็กด yes ไปเลย แล้วมันก็จะกดยกเลิกให้เรา โอเค เราก็ทำภารกิจต่อไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มากด rest eye on a couch นะคะ ก็คือ แล้วก็กด rest eye อันล่างสุดนะคะ 5 นาที และซีมันก็จะพักผ่อนสายตานะคะ บนโซฟา มันมีการนอนอ้าปากด้วย ทีนี้เราก็มารอเวลานะคะ ที่ซิมมันจะทำอะไรเสร็จเนาะ โอเค ตอนนี้เสร็จภารกิจ Let's Eye on a Crush เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มันก็จะจบภารกิจ Bread Winner นะคะ คือการเริ่มทำอาหารของซิมนะคะ การฝึกทำอาหารเนาะ โอเค congratulations นะคะ ก็คือคุณปลดล็อกการทำอาหารแล้ว แล้วเราก็สามารถนะคะ ที่จะให้ตัวซิมนะคะ ที่เลือกที่จะทำงานอดิเรกเนาะ ไปทำงานอดิเรกในการทำอาหาร แล้วมันก็จะปลดล็อกรางวัลก็คือ โอเค เลเวลเพิ่มแล้ว อันนี้คือ quest ใหม่นะคะ ก็คือมันจะสอนวิธีการปลูกผักให้กับเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มตัวนี้นะคะใน EP ต่อไปเนาะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้ำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย